สวัสดีค่ะ เดี๋ยวปิ้นจะพามาชมนะคะ วันนี้เป็นรถ Ranger Raptor V หก ค่ะ สามจุดศูนย์ เบนซินนั่นเองค่ะ รถกระบะที่ราคาสูงที่สุดในตอนนี้นะคะสำหรับ Ranger Ford นะคะ แล้วก็กินน้ำมันที่สุดด้วยสำหรับในรุ่นของ Ford นะคะ เดี๋ยวเราพามาชมกันคร่าวๆค่ะ ภายในนี้นะคะ รถกระบะของปี สองพันยี่สิบสี่ ราคาจำหน่ายนะคะ ปรับขึ้นเป็น หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับสีพิเศษเป็นสีเทาและสีส้มนะคะ ก็จะเพิ่มอีก หมื่น บาทนะคะ เช่นเดิมค่ะอ่ะ เดี๋ยวพามาดูชมภายในสวิตช์เปิดปิดกันนิดนึงค่ะ เป็นคร่าวๆค่ะ รถกระบะที่มีแต่คำว่ารวย กำลังจะส่งมอบลูกค้านะคะ ก็สามารถทำให้ได้ค่ะ ผ่านไฟแนนซ์เมื่อวานส่งมอบวันนี้เลยค่ะ มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ก็สามารถติดฟิล์มกันได้ค่ะ นี่นะคะอ่ะคร่าวๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะอัดคลิปเต็มๆ เพิ่มฟังก์ชันกันให้ดูวันนี้ก็จะมาดูการทำงานของเรานะคะ ช่างของเรานะคะทำงานแข่งขันมากวันนี้สวัสดีค่ะ